ครับผมสวัสดีครับผมม่อนธนัชชัยนะครับ
เรื่อง character ของซีรีส์เราคิดว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นคนดู
คือจริงๆ อย่างที่ผมบอกไปว่าผมอ่ะจริงๆแล้วเราอะจะอ่านบทคือทั้งหมดของเรื่องแต่พอเป็นซีรีส์เรื่องเนี้ยเราอ่านแค่ของตัวเอง แล้วเราจะดูหรือว่าลุ้นไปพร้อมกับคนดูว่าเอ๊ะใครกันนะที่เป็นตัวร้ายอะไรเงี้ยครับก็จริงๆในใจเนี่ย มีอยู่หรืออาจจะเป็นเราก็ได้นะ
ใส่ได้อย่างนี้
แต่ว่าไม่สงสัยตัวเองหรอกสงสัยคนอื่นดีกว่าก็ถ้าในซีรีส์เลยสงสัย ถ้าดูจาก trailer แล้วผมว่าผมสงสัยชิมอน เพราะว่าฉากที่ชิมอนออกมาใน trailer เนี่ยมีเยอะแล้วก็เป็นซีนแต่ละซีนที่อย่างมีเข็มฉีดยาบ้างหรือว่าแบบเดินถือไม้บ้างอะไรเงี้ยมันดูเป็นตัวละครที่ลึกลับแล้วดูจะทำอะไรบางอย่างนี้อะไรเงี้ยครับอืม
ไม่มีเลย
ใช่ใช่คุณต้อง ถึงคุณคุณไม่ใช่คนดีอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณไม่ใช่คนดีในเรื่องนี้อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
ใส่ตัวเขาแล้วสำหรับตัวเราล่ะ
ตัวเรา
ให้เราเป็นทีมอะไร red flag green flag
จริงๆจะเป็น red flag ในเรื่องของผู้หญิง
อ่า
เพราะว่าในความสัมพันธ์ของเราจะมีเรารักพี่เสียดายน้องเราก็จะเป็นคู่หมั้นกับคนหนึ่งแต่อีกคนหนึ่งเราก็เคยคบเหมือนกันเราอาจจะแบบแล้วด้วยคู่หมั้นเราหายตัวไปมันเลยอาจจะมีการที่เอ๊ะหรือว่าเป็นณทัศน์ได้หรือเปล่า ก็ก็ไม่แน่
จังหวะนึง
ใช่ใช่ว่าเอาหรือว่าเรายังรักคนนี้เราเลยทำให้คนนี้หายไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่
แล้วถ้าอย่างในเรื่องคุณให้ใครเป็น green flag
Green Flag จริงๆคิดว่าน่าจะเป็นฟุกกวิน เพราะว่าเพราะว่าดูเป็น character ตำรวจที่ที่สืบสวนสอบสวนคือเขาอาจจะมี อะไร something มีอะไร something กับคนในบ้านแหละแต่ว่า เขาคงมีความชอบธรรมมากพอที่เขาจะไม่สามารถฆ่าคนได้อ่าอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นครับ
สีสาว
โห ผมต้องบอกเลยว่าสี่สาวเล่นกันเก่งมาก ไม่ทราบเหมือนกัน
ในมุมคนดูอาจจะให้ให้
ในมุมเราเหรอถ้าเป็นถ้าเป็นสี่สาวเหรอ เราเรามองว่าน้องอ้ายนะ เพราะว่าด้วยด้วย trailer ที่ออกมาอะไรเงี้ยมันดูแบบเขาดูร้ายสุดในนั้นอะเออเออดูดูดูเป็น red flag ที่แบบว่าคุณมีสิทธิ์จะฆ่าคนได้เลยนะเนี่ยด้วยด้วยแต่ละซีนที่มันออกมาใน trailer อะไรเงี้ยครับ ถ้าเป็นผู้หญิง จะคิดว่าเป็นน้องอ้าย
คือเป็นคนที่น่าสงสัยที่สุด
แต่แจนก็น่าสงสัยจริงๆก็ จริงๆก็ดูเรียบร้อยแปลกๆเออก็ไม่แน่
เรียบร้อยเกินไป
ใช่ใช่ใช่
เราเป็นคนในบ้านใช่ไหมที่แบบในบ้าน ถ้าสมมติว่าเราเจอเหตุการณ์ที่แบบไม่คาดคิด อย่างในบ้านแบบ เราไปเจอ ที่โรงพยาบาล เราจะต้องทำยังไง
ผมว่าอย่างแรกเราก็ต้องดูกล้องวงจรปิด <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันน่าจะมีแบบทุกทุกบ้านทุกมุมอะไรอย่างเงี้ยเออเออเออก็คงรู้เลยว่าอ๋อชาลิเธอเหรอเนี่ยเธอฆ่าพี่ชายเหรออย่างเงี้ยเออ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 อะไรอย่างนั้น ก็ก็คงเริ่มต้นด้วยที่ใครอยู่ในบ้านณเวลานั้นก่อนอ่าถ้าเกิดขึ้นในบ้านนะเราก็คงต้องเริ่มดูว่าเอ๊ะใครอยู่ในบ้านเวลานั้นอะไรเงี้ยหรือว่า ใครเพิ่งเข้าออกไปหรืออะไรเงี้ยครับอืมก็จะเริ่มจากตรงนั้นก่อน แล้วค่อยๆค่อยๆหาไปเรื่อยๆว่าเอ๊ะมันมียังไงนะเออตกลงมาได้ยังไงจากตรงไหนอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
บ้านหลังนี้ก็ความลับเยอะเหมือนกันเนาะอะไรอย่างนี้
ก็จริงครับก็จริง
มาทำไม ถ้าถือว่าให้เราบรรยากาศในกองนิดนึงว่าอย่างมันถ่ายทำ
บรรยากาศในกองจริงๆเรา เราทำงานกับกองนี้มาน่าจะประมาณสามรอบสามครั้งรอบนี้เป็นครั้งที่สามแล้วก็จะมีผมน้องอ้ายและก็แจนที่ที่น่าจะแบบคุ้นคุ้นหน้ากันจากซีรีส์แนวๆนี้ที่เคยเล่นกันมาอะไรเงี้ยก็จริงๆผมว่าบรรยากาศในกองสนุกนะไม่ได้ไม่ได้เครียดจนเกินไปเพราะว่าด้วยด้วยบทมันเครียดแล้วทำให้แบบ เออบางคนก็มีความผ่อนคลาย relax บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแบบทุกคนก็ตั้งใจทำงานกันดีนะแบบพอเข้าเป็นตัวละครทุกคนก็จะเปลี่ยนเป็นอีก mood หนึ่งทันทีเลยอะไรเงี้ยจะไม่เหมือนแบบปกติเล่นกันคุยกันนั่งเมาส์มอยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ใช่แต่พอเข้าปุ๊บทุกคนกลายเป็น character ที่ คือเปลี่ยน flip ไปเลยนิ่งแต่ละคนนิ่งมีความลับไปเลยอะไรแบบนี้เออประมาณนั้น
ใช่งั้นให้ม่อน เพื่อนเองว่า ทำไมคนถึงจะไม่ต้องสงสัยเรา
ทำไมคนถึงจะไม่สงสัยเราล่ะ
อย่าง
เพราะว่า ผมเนี่ยมีความรัก กับคนทั้งสองคน ซึ่งถ้าเรามีความรักกับใครแล้วเราไม่น่าจะหวังร้ายกับเขาได้
แล้วคุณคุณก็จะ
ใช่คุณก็จะหวังดีคุณก็จะแบบให้สิ่งดีๆกับเขาคุณไม่น่าจะทำร้ายเขาได้
ไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยนะอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ใช่นะครับ ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับซีรีส์น้องสาวหายนะนะครับ HideAndSis นะครับผมทุกวันจันทร์อังคารนะครับสองทุ่มครึ่งทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับใครที่ดูไม่ทันนะครับสามารถดูย้อนหลังได้สี่ทุ่มครึ่งทางวิวครับผม ฝากซีรีส์ด้วยนะครับ
อยากให้ถ่ายรูปปกก่อน ม่อนพูดเองม่อน